แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวน้าเมายาบ้าบุกหาเรื่องหลานถึงห้องนอน ถูกยิงสวนวิ่งลงมาดับพื้นบ้านค่ะ หลานชายวัย สิบเก้า ปี สุดทน อาเมาหาเรื่องคนทั้งบ้านจนคนในบ้านเตลิดเปิดเปิงไปคนละทาง ก่อนจะบุกถึงประตูห้องนอนหลานที่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด คว้าลูกซองยิงเต็มหน้าอกหนึ่งนัด วิ่งลงมาตายพื้นบ้านค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกบรรจงแสงการ รองสารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรสภ.ห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายที่บ้านห้วยลากปืน หมู่ที่ สาม ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ หลังรับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับ ประสานชุดสืบสวนสภ.ห้วยไร่ ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดแพร่ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่ แพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัย หน่วยกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ พบว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านเลขที่ เก้าทับสอง หมู่ที่ สาม ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ใต้ถุนบ้านพบร่างนายอรรถสิทธิ์สุขสด อายุ สี่สิบสาม ปี นอนจมกองเลือดเสียชีวิต สภาพไม่สวมเสื้อ สวมกางเกงสามส่วนลายทหาร สภาพมีบาดแผลถูกยิงที่หน้าอกด้วยอาวุธปืนลูกซองสั้น มีรอยกระสุนจำนวน เจ็ด เม็ดเต็มหน้าอกตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุพบรอยเลือดที่บันไดบ้านชั้นสอง มีสร้อยพระตกอยู่หนึ่งเส้น โดยมีผ้าเช็ดตัวทับอยู่จึงบันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานค่ะ ต่อมาทราบมือปืนที่ยิงนายอรรถสิทธิ์คือนายภูวดลสุขสด อายุ สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นหลานผู้เสียชีวิต หลังก่อเหตุได้เดินไปหานางปณิสราสุขสด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สาม ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย เพื่อขอมอบตัว พร้อมอาวุธปืนลูกซองนัดเดียวเบอร์ สิบสอง ที่ใช้ก่อเหตุ พร้อมสารภาพว่าเกิดบันดาลโทสะ เพราะตนเองเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด มาเยี่ยมปู่กับย่าที่บ้าน แต่มาถึงพบว่าอาเมาเอะอะโวยวายในบ้าน จึงหนีขึ้นไปนอนห้องนอนบนบ้าน ต่อมานายอรรถสิทธิ์หลังจากที่โวยวายทำลายข้าวของที่บ้านจนคนในบ้านวิ่งไปหลบบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้ว ได้เดินขึ้นมาชั้นสองของบ้านมาหาตนที่ห้องเพื่อหาเรื่อง เมื่อเห็นว่าจะถูกทำร้ายจึงใช้อาวุธปืนที่มีอยู่ในบ้านยิงไปหนึ่งนัดก่อน อาจึงวิ่งลงมาเสียชีวิต ตนเองยอมรับว่าหน้ามืด เพราะความโมโหที่ต้องเห็นและรับทราบว่าคนในบ้านต้องมาถูกด่าทอจากอาที่เมายาบ้า เมาสุราเป็นประจำทุกวัน กลับบ้านมาเพื่อมาหาปู่ย่าต้องมาเจอแกถูกอาละวาดจึงก่อเหตุนี้ค่ะ ทางด้านนางปณิสราสุขสด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ซึ่งเป็นญาติๆกันกับครอบครัวผู้ก่อเหตุและผู้ตายบอกว่า บ้านหลังนี้มีกันอยู่สี่คน มีปู่ ย่า ผู้ตายและลูกผู้ตาย ส่วนน้องมือปืนเป็นลูกของพี่ชายผู้ตายที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด และวันนี้เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเวลา สิบหกนาฬิกาเพื่อมาหาปู่ย่าที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก เมื่อมาถึงพบว่าผู้ตายกำลังอาละวาดคนในบ้าน จนญาติและลูกคนตายต้องหนีมาที่บ้านตนเอง ซึ่งเป็นแบบนี้ประจำค่ะ ต่อมาได้ยินเสียงเอะอะโวยวายทำลายข้าวของ ก่อนจะมีเสียงปืนหนึ่งนัด ก่อนที่นายภูวดลหลานชายจะเดินมาบอกว่าให้แจ้งหนึ่งหกหกเก้าด้วย เพราะเขายิงอาบาดเจ็บอยู่ใต้ถุนบ้าน เมื่อตนมาดูจึงได้แจ้งกู้ชีพและตำรวจสภ.ห้วยไร่ ก่อนพบว่านายอรรถสิทธิ์เสียชีวิต ซึ่งตามปกตินายภูวดลจะเป็นคนไม่ค่อยพูดและจะไม่สู้นายอรรถสิทธิ์ที่เป็นอา แต่ครั้งนี้สุดทนเพราะนานๆกลับมาบ้านหนึ่งครั้ง มาเจอสภาพคนในบ้านถูกอาละวาดจึงหมดความอดทนและก่อเหตุค่ะ ต่อมาพันตำรวจโทวิทูลตั้งวุฒิสาร สารวัตรใหญ่สภ.ห้วยไร่ พร้อมตำรวจสืบสวนสภ.ห้วยไร่ พนักงานสอบสวนทำการค้นห้องผู้เสียชีวิต พบอุปกรณ์เสพยาอยู่ที่เตียงนอนและค้นห้องผู้ต้องหา พบลูกกระสุนอีกหนึ่งลูกอยู่ที่เตียงนอน จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย ชันสูตรที่เกิดเหตุ ก่อนจะนำร่างผู้เสียชีวิตชันสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลแพร่ และนำผู้ต้องหาไปทำการสอบปากคำเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
อันปืนนี่เอาไป เอาไปหุ่น อันจะหุ่น เอออยู่นี่ อันก็อยู่นี่เดี๋ยวก่อนเอามาเก็บดินเอนี่โอเคเราเดี๋ยวไปไปที่เกิดเหตุก่อน เดี๋ยว เอา หมดไปแล้วเหรอ ขอบคุณครับ ถูกเบอร์เอาถูกเบอร์ครับ ถูกเบอร์ครับอ่าลุงเอาป้ายมาลืมเลย โทรมา ถ้าพี่เอาหมอมาก่อนน่ะมันจะเป็นคนแจ้งหนึ่งหกเก้าก่อนหนึ่งหกเก้าก็ต้องมาก่อน ทำผ้าออก หกเลยเหรอ แล้วแล้วอันนี้รู้ เดี๋ยวคนถ่ายข้างบนเดี๋ยวไปเจาะ เดี๋ยวถ่ายเลย
หยาบคายมาก
ไปได้
อ๋อ งานวัดเพราะมันปรับมือปิ้งเลย
ถ่ายข้างบน ถ่ายซูม
คนขายไม่ได้ขายมาหลายปีแล้วพี่ตั้งแต่
ตัว ต้องมีสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จริงต้องมีเก้านะ เออ
เอาแค่นี้ให้
ไม่ขา หมอก็พลิกไปก่อนแล้วด้วย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพอนิดนึง
ไม่ไม่
พอเขานับใหญ่
ไม่เป็นไร ได้ไหม
ก็
โอเค ขยับยังไง เอาเลยครับเอาถ่ายอะไรอยู่ พี่นาวไป ครับเอาเลย เราที่ว่าหมอหกและหมอหน้าคนโก๊กเนี่ยเป็นสองคนเนาะ จริงๆมันหลายหูอยู่นะมันจะแค่สองไปส่งที่ไหน กู้ภัยไปส่งที่ไหน
เดี๋ยว
โอเค นักข่าวจะตามก็ตาม
หนูโดนลวนลามใช่ไหม
นายมาเนี่ย ดูก่อนเนาะอาชีพอาชีพ เท่าไหร่ยังไม่ได้สี่สิบ อายุเท่าไหร่ผู้ขายอายุเท่าไหร่ สิบเก้าเองนะ